สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Crazy Dog นะคะ ดิฉัน CD กิบูลหรือ CD จิบันหรือซาวไฟงงนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆทำบุญมาร่วมทำบุญกับกิจกรรมดีๆ ที่ CD Angle หรือว่าอย่างได้จัดทำขึ้นมานะคะ ก็คือ Crazy Dog Ice Bucket Challenge ปี 2014 นะคะ ตามกระแสและเกาะติดสถานการณ์ค่ะ จากที่เมื่อวานนี้ เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งได้ดูคลิปที่หยางขอท้ามาหนึ่งในนั้นก็คือ CD กิบุนหรือ CD จิบันนะคะ ก็ถ้าท้ามาก็กล้าทำค่ะ ไม่ป๊อตนะคะ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มทำไอซ์บักเก็ตกันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าผมเพิ่งไปทำมา ดังนั้นก็เลยจะขอมัดผมก่อน มัดผมเพื่อไม่ให้มันเปียกนะคะ ขออนุญาตใส่ อันนี้ด้วยนะคะ อุ้ย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะเปียกนะคะ อันนี้ก็คือน้ำแข็งที่เราจะมาทำกัน ไม่ใช่แค่ครึ่งถังนะคะ ค่อนถังเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยคนแรกก็คือ เด็กชาย เด็กหญิง ลันตานะคะ หลานค่ะ จัสติน จัสตินคนถือสคริปต์ <laughs> แล้วก็ โผล่หน้ามาเลย อันนี้น้องไนท์นะคะ เป็นผู้ช่วยดูแลหลานๆ โอเค เราจะมาเริ่มทำการ เท ลงหัวแล้วนะคะ แล้วก็จะขอท้าต่อเลยนะคะ 1 ค่ะ CD Potkung ตัวเล็กและใจใหญ่นะคะ Everything Can Do ค่ะ 2 นะคะ เจมิงค่ะ อมยิ้มของหนูค่ะ ฉายานะคะคำประกาศสิทธิ์ 3 นะคะหมูฉายาหมูบินค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แล้วก็จะขอร่วมทำบุญด้วยนะคะ เป็นเงินทั้งหมด 1,000 บาทค่ะ ให้กับ Crazy Dog ค่ะ ขอบคุณค่ะ